สวัสดีจ้า พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้า เพื่อจะติดตามบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้าเนาะ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้จะพามากินตำกล้วยตานีจ้ะ ตำกล้วยตานี ผักไอ้แกล้มก็คือยอดบักหุ่งอ่อนจ้ะ แล้วก็มะเขือ ใบมะยมจ้ะ บ่เว้าหลายเนาะจ้ะเนาะ สไตล์เอื้อยหล้าก็จะกินเด้อเนาะจ้ะเนาะ แต่มา มาพี่น้องมา มากิน มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย ซดน้ำมันก่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง กินเด้อจ้ะ บ่เคยกินหรอกจ้ะ กินกับใบ ลองกินเบิ่ง ตำกล้วยตานีแซ่บๆ พี่น้อง มะเขือก็พอพอพี่น้อง ตำปลาแดก ตำปลาแดกพี่น้อง แซ่บ ขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ ใช้ช้อนมันบ่ฟินกับการกิน มาเด้อพี่น้อง กินตำกล้วยตานีนำกันเลยจ้ะ แซ่บ มะเขือกรอบๆ ใบบักยม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเลยจ้ะ มากินนำกันเลยจ้ะ มะเขือ เขือ ครับ จำไปจาก ตำกล้วยพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ตัวน่ะ แซ่บ แซ่บกว่ามะเขือ แซ่บอีหลี มาพี่น้องจ๋า แซ่บ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ